กว้านหลง ไดโนเสาร์สัญชาติจีน ผู้ได้รับฉายาในหมู่นักบรรพชีวินวิทยาว่าเป็นไทแรนโนซอร์ตัวแรก แม้ว่าจะมีขนาดเล็กกว่ามาก แต่พวกมันกลับมีกระดูกสะโพกและฟันที่คล้ายฟันเลื่อยอยู่ด้านหลัง คล้ายกับไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เอามากๆ ทั้งๆที่เกิดก่อนถึง 95 ล้านปี พวกมันมีชีวิตอยู่ในช่วงกลางยุคจูราสสิก 163 ถึง 158 ล้านปีก่อน กว้านหลงอาศัยอยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยต้นสน เฟิร์น ขนาดยักษ์ และแหล่งน้ำไหลผ่าน เพราะสามารถดึงดูดสัตว์จำนวนมากให้มาอาศัยอยู่ได้ พวกมันอาศัยการพรางตัวเข้ากับต้นไม้เพื่อล่าไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กกว่า นิ้วมือทั้ง 3 นิ้วของมันเรียวยาวและเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ทำให้คว้าจับเหยื่อก่อนใช้กรามอันแข็งแรงขบกัดลงไปได้อย่างง่ายดาย เมื่อเทียบกับไทแรนโนซอร์ขนาดใหญ่ที่วิวัฒนาการขึ้นในยุคหลัง กว้านหลงมีขนาดตัวเพรียวบางศีรษะเล็กและคอค่อนข้างยาว